หากจะให้พูดถึงตัวละครสาย damage ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ มันก็คงจะหนีไม่พ้นน้องเซียด้า ตัวละครที่จะพาทุกคนจบ dungeon โดกิโดกิชั้นสุดท้ายตัวนี้นั่นเองครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม AdNiick กับเกม Etheria:Restart แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าน้องเซียด้า ตัวละครที่เข้ามาติดกระแสหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าน้องสามารถที่จะพาทีมของเพื่อนๆจบ dungeon โดกิโดกิถึงชั้น Inferno หรือชั้นสุดท้ายได้นั่นเองครับ เมื่อพูดถึงตัวละครตัวนี้ ผมก็ขอพูดถึง skill mechanic สำคัญของน้อง อย่าง skill สองเป็นอันดับแรกก่อนเลยนะครับ skill สอง ทุกครั้งที่เซียด้าได้รับ buff สามครั้ง เธอจะวิวัฒนาการ และจะเพิ่ม Attack ให้กับเธอสูงขึ้น โดยการวิวัฒนาการแต่ละครั้งสามารถสังเกตได้จากลูกไฟที่ปรากฏขึ้นมาวนรอบๆตัวเธอ และเธอก็สามารถวิวัฒนาการได้มากที่สุดถึง สาม ครั้ง skill หนึ่ง เซียด้าจะทำการยิงลูกไฟไปยังศัตรู สาม ชุด โดยการโจมตีแต่ละชุดมีโอกาสที่จะขโมย buff มาจากเป้าหมาย และทุกๆครั้งที่เธอวิวัฒนาการ โอกาสที่เธอจะขโมย buff จากศัตรูก็จะเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆ skill สาม เซียด้าจะทำการเรียกลูกไฟลงมาถล่มใส่ศัตรูทั้งหมด พร้อมกับมีโอกาสลดพลังป้องกันของเป้าหมายลงสอง turn ซึ่งทุกๆครั้งที่เธอได้รับการวิวัฒนาการ cooldown ของ skill นี้ก็จะลดลง และสามารถสร้างความเสียหายได้มากยิ่งขึ้น ทีนี้เราก็จะมาคุยกันว่าเราสมควรจะอัพ skill ไหนให้กับน้องเป็นลำดับแรก โดยผมขอแนะนำว่าเพื่อนๆ สมควรที่จะอัพ skill สาม ให้กับน้องเป็นลำดับแรกครับ สาเหตุที่เพื่อนๆ สมควรอัพ skill สาม เป็นลำดับแรก นั่นก็เพราะว่าการอัพ skill นี้จะช่วยให้เซียด้ามีโอกาสลดพลังป้องกันของศัตรูได้มากยิ่งขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น การอัพ skill ถึงเลเวลห้า ก็ยังจะช่วยให้การวิวัฒนาการของเธอแต่ละครั้ง สามารถสร้างความเสียหายให้กับ skill สาม ได้มากที่สุดนั่นเองครับ skill ต่อมาที่เราจะทำการอัพให้กับน้องนั่นก็คือ skill สอง ครับ โดย skill นี้จะมีความสำคัญอยู่ที่ตรงเลเวลสาม เป็นขั้นแรกนะครับ จากตอนแรกน้องจะถูก boost เพิ่ม Attack ขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆครั้งที่น้องวิวัฒนาการ การอัพ skill ถึงเลเวลสาม จะช่วย boost Attack เพิ่มขึ้นมาเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มขึ้นจากเดิม สามเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าลืมว่าน้องสามารถวิวัฒนาการได้ สาม ครั้ง หมายความว่าการอัพเลเวลสกิลนี้จะทำให้เราสามารถ boost damage ขึ้นมาได้มากที่สุดถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ อีกเลเวลหนึ่งที่สำคัญก็คือเลเวลห้า ซึ่งในตอนแรกการวิวัฒนาการของเซียด้าเนี่ยจะไม่ได้รับ crit damage นะครับ การอัพเลเวลสกิลนี้จนถึงเลเวลห้าก็จะทำให้เซียด้าเนี่ยสามารถ boost crit damage ได้สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สกิลสุดท้ายที่เราจะทำการอัพให้กับน้องนั่นก็คือ สกิลหนึ่งครับ ถึงแม้สกิลนี้จะถูกอัพเป็นลำดับสุดท้าย แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นสกิลที่ไม่สำคัญ เพราะว่าการอัพสกิลจนถึงเลเวลห้า มันจะช่วยให้น้องสามารถเพิ่มโอกาสขโมย buff ได้สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังมีปัญหาไม่มีตัวลบ buff หรือลบ buff ไม่ติด ลองอัพสกิลหนึ่งของน้องมาจนถึงเลเวลห้าดีหรือเปล่าครับ เพราะบางทีน้องอาจจะขโมย buff จากบอสมาเป็นของตัวเองไปเลยก็ได้ ต่อไปเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องโมดูลของน้องกันนะครับ โดยในช่วงเริ่มต้นเกม ให้เพื่อนๆหาโมดูลเซต Onslaught แบบนี้นะครับ สะสมให้กับน้องให้ครบทั้งเซตสิบสอง แบบนี้ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้รับโบนัสค่า Attack จนถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงต้นเกมถ้าเพื่อนๆยังไม่มีโมดูลมากนัก ให้เพื่อนๆใส่โมดูลให้กับน้องเป็น Attack Percent Attack Percent Attack Percent เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆมีโมดูลมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ให้เพื่อนๆเปลี่ยนโมดูลเป็น Crit Rate Crit Rate Crit Damage และเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆสามารถบิวค่าสถานะ Crit Rate ให้กับน้องได้มากพอแล้ว เพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนโมดูลให้กับน้องเป็น Crit Rate Crit Damage Crit Damage การใส่โมดูลในลักษณะนี้ก็จะช่วยให้น้องสามารถโจมตีได้อย่างรุนแรงมากที่สุดนั่นเองครับ ต่อมาเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง shell ของน้องกันนะครับ โดย shell ตัวแรกที่เราจะใส่ให้กับน้องนั่นก็คือ shell ตัวนี้ครับ ช่วงต้นเกมพยายามโฟกัสหา option ของ shell ไปที่เซต Onslaught แบบนี้นะครับ เพื่อที่น้องจะได้สะสมเซต Onslaught จนถึงเซตสิบสอง ให้ได้ง่ายมากที่สุด หลังจากเปลี่ยนจาก shell ตัวนี้เราก็จะมาใส่เป็น shell ตัวนี้นะครับ ลำดับถัดมาเราก็จะใส่เป็น shell ตัวนี้ เมื่อเริ่มฟาร์ม shell แดงได้ shell แดงตัวแรกที่เราจะใส่ให้กับน้อง ก็คือตัวนี้ครับ และ shell แดงที่ผมคิดว่าดีที่สุดสำหรับน้องก็คือ shell แดงตัวนี้ครับ คำถามต่อมานั่นก็คือช่วง late game น้องควรจะใส่เซต matrix เป็นอะไรดี คำตอบก็คือเซตที่แรงที่สุดสำหรับน้องนะครับ นั่นก็คือ เซตโมเมนตัม ผสมกับ เซต Fury ครับ ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้คือเซตปลายทาง ระหว่างทางเพื่อนๆสามารถผสมได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Onslaught บวก Fury โมเมนตัม บวก Onslaught โมเมนตัม บวก Harvest หรือจะเป็น Harvest บวก Onslaught ก็ได้เหมือนกันครับ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ระหว่างทางที่เพื่อนๆฟาร์ม เพื่อนๆได้โมดูลแบบไหนมา เพื่อนๆได้ shell แบบไหนมา ก็พยายามผสมใช้ระหว่างทางกันไปก่อนนะครับ แต่ในช่วงปลายทางผมขอแนะนำเป็นโมเมนตัมบวก Fury ครับ ต่อมาเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง Passive Shell ของน้องกันนะครับ โดย Passive ในช่องแรกที่เราสมควรจะให้ความสำคัญมากที่สุดนั่นก็คือ Attack Percent รองลงมานั่นก็คือ Attack ในช่องที่สองเราจะให้ความสำคัญไปที่ Crit Rate Crit Damage หรือ Speed นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับ build ของเพื่อนๆว่าเพื่อนๆต้องการค่าไหนของน้องมากที่สุดนะครับ Passive ช่องที่สาม เราจะให้ความสำคัญไปที่ อันนี้ก่อนเป็นลำดับแรกนะครับ โดย Passive นี้จะช่วยเพิ่ม Damage ให้กับตัวละคร ที่เป็นธาตุน้ำหรือรูปแบบออสนะครับ อันนี้ก็คือจะเพิ่มแค่ตัวละครที่เป็นธาตุน้ำเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการที่จะ build Shell เพื่อให้ได้ใช้ได้กับหลายๆตัวละคร ก็ให้เลือกเป็นอันนี้เพื่อที่จะ boost damage ให้กับตัวละครทุกธาตุครับ ต่อมาเราก็จะมาพูดคุยกันถึงวิธีการใช้งานน้องกันนะครับ อย่างที่เราได้คุยกันไปแล้วนะครับว่า น้องเซียด้าเนี่ยจะเก่ง มันก็คือมีเงื่อนไขว่าน้องจะต้องได้รับการวิวัฒนาการให้ครบสามครั้ง ซึ่งการวิวัฒนาการเนี่ย น้องจำเป็นจะต้องได้รับ buff นะครับ ถึงสาม buff หมายความว่าถ้าตัวละครนี้จะวิวัฒนาการให้ได้ถึงสามครั้ง น้องต้องได้รับ buff ถึงเก้า buff ซึ่งตัวละคร buff ส่วนใหญ่จะ buff ได้แค่ครั้งละหนึ่ง buff หรือสอง buff ดังนั้นตัวละครที่เหมาะสมสำหรับการเอาไป combo กับน้องมากที่สุด นั่นก็คือน้องหลิงโหลตัวนี้นะครับ สาเหตุที่เราจะเอาน้องหลิงโหลนะครับไป combo กับน้องเซียด้า นั่นก็เพราะว่าน้องหลิงโหลมี passive skill ตรงนี้นะครับ ที่ไม่ว่าน้องจะใช้ skill ไหนๆเนี่ย มันก็มีโอกาสที่น้องจะมอบ buff เป็น buff ฟื้นฟูนะครับให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ skill สามเนี่ยสามารถที่จะมอบ buff immunity นะครับ อันนี้เป็น buff ที่จะทำให้ ตัวละครไม่ติด debuff นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถ boost buff ซึ่งจะทำให้เซียด้าวิวัฒนาการได้เร็วมากครับ อีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ผมแนะนำให้หยิบไปคู่กับน้องเซียด้านั่นก็คือน้องเฟรย่านะครับ เพราะว่าน้องเฟรย่าเนี่ย จะมี skill ที่สามารถ buff ปีกให้กับเพื่อนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่ง skill หนึ่งก็คือตีแล้วก็มีโอกาส buff ปีกให้กับเพื่อนแบบสุ่มนะครับ skill สองก็สามารถ buff เพิ่ม defense นะครับ อันนี้หนึ่งแล้ว buff เพิ่มปีกนะครับ อันนี้สองแล้วก็มีโอกาสที่จะ buff เพิ่มปีกขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับ ก็คือ skill นี้ skill เดียว buff ได้สามนะครับ skill นี้ก็สามารถ buff เพิ่ม Attack ได้ ก็คือเฟรย่าตัวเดียวนะครับ skill หนึ่ง skill สอง skill สามเนี่ย สามารถ buff ให้กับน้องเซียด้าได้เรื่อยๆ คล้ายๆกับน้องหลิงโหลเมื่อกี้เลยครับ อีกหนึ่งตัวละครหาง่ายๆที่ผมแนะนำให้หยิบไปคู่กับน้องเซียด้านะครับ นั่นก็คือ น้องวาเรียนตัวนี้ครับ skill สามของน้องวาเรียนเนี่ยนะครับ จะสามารถ buff อันดับแรกนะครับ คือ buff shield ได้หนึ่ง buff แล้วนะครับ อันดับที่สองคือ น้องวาเรียนจะมอบ Basic Buff นะครับ Basic Buff ก็คือหนึ่งในสี่ buff นี้นะครับ ให้กับน้องเซียด้าหมายความว่า skill นี้ skill เดียวเซียด้าจะได้สอง buff นะครับ skill สองนะครับวาเรียนก็จะทำการมอบ buff อมตะนะครับ ให้กับพันธมิตรหนึ่ง buff แล้วนะครับ buff Hero Time ก็คือการฟื้นฟูเลือดนะครับ ก็คือ skill นี้อีกหนึ่ง skill ได้สอง buff วาเรียนจึงกลายเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เหมาะสมสำหรับการหยิบไปคู่กับน้องเซียด้ามากครับ อันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับว่าน้องเซียด้าเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถ พาฟาร์ม dungeon โดกิโดกิชั้นสุดท้ายได้จริงๆนะครับ โดยเพื่อนๆสามารถกดที่รูปสมุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ dungeon Inferno นะครับ ตรงนี้จะเป็นระยะเวลาเคลียร์ก็ได้ หรือการเคลียร์ครั้งล่าสุดก็ได้ จะสังเกตเห็นว่า เนี่ยครับ แต่ละทีมมีน้องเซียด้า อยู่หมดเลยนะครับ อันนี้ไม่มี อันนี้มี อันนี้มี เนี่ยฮะนี่ฮะเนี่ยฮะ จะเห็นว่าทีมส่วนใหญ่นะครับ อันอันนี้ก็เป็นน้องเซียด้านะครับ อันนี้ใส่ skin ทีมส่วนใหญ่ ที่เคลียร์ดัน Inferno ได้ในตอนนี้นะครับจำเป็นจะต้องมีน้องเซียด้านะครับ ดังนั้นถ้าหากว่า ใครที่กำลังขาดตัวละครสาย damage แล้วต้องการที่จะเคลียร์ dungeon โดกิโดกิเป็นลำดับแรกนะครับ เพื่อนๆสามารถกดจากตู้เลือกเป็นตัวละครเซียด้าตัวนี้ได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเริ่มปั้นตั้งแต่วันนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่ เพื่อนๆจะเอาน้องมาฟาร์ม dungeon โดกิโดกิอาจจะไม่จำเป็นจะต้องถึงดัน Inferno แต่ก็คือเพื่อนๆก็สามารถนำมาฟาร์ม dungeon โดกิโดกิในช่วงคูณได้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าเซียด้า หลังจากที่เพื่อนๆได้เห็นประสิทธิภาพของน้องแล้ว ก็คงจะคิดเหมือนเหมือนกันใช่ไหมครับ ว่าน้องเป็นตัวละครที่คุ้มค่ากับการหยิบมาใช้งานมากๆ ถึงแม้ว่าเงื่อนไขการใช้งานน้องดูจะเหมือนยุ่งยากไปสักหน่อย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องสามารถวิวัฒนาการถึงขั้นที่สามได้ เมื่อนั้นน้องก็สามารถแบกทีมได้เหมือนกันครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากกลุ่ม Facebook Etheria:Restart Thai Community by AdNiick เอาไว้ด้วยนะครับ กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้สำหรับการพูดคุยโดยเฉพาะ ห้ามไม่ให้มีการซื้อขาย ไอ ดี เกมกันภายในกลุ่ม หากใครมีคำถามแล้วต้องการคำตอบ ทุกคนสามารถถามทิ้งกันเอาไว้ในกลุ่ม แล้วผมจะมาตอบคำถามให้กับทุกคนแน่นอนครับ